มาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MINI World Royale กันอีกแล้วเนาะคลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าจะ โดดร่มนะครับนี่เล่นในโหมดโดดร่มนี่โหมดนี้เลยนะ ก็เป็นโหมดที่คล้ายๆกับ Free Fire หรือว่า PUBG นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็สามารถเลือกโหมดได้นะว่าเราจะเล่นแบบเดี่ยวหรือว่าแบบทีมแบบนี้นะครับอันนี้ต้องรอปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกเลเวล15ผมขอ เล่นแบบเดี่ยวก่อนละกัน กดยืนยันนะครับ กด เกมเร็วได้เลย เกมก็จะ ทำการจับคู่ให้นะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาจับคู่แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะ โอเคมาละ ก็ประมาณครึ่งนาทีได้นะครับหรือว่า30กว่าวิ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ก็มือถือผมค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้ลื่นมากนะ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าดูจากตัวละครแต่ละคนแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะเล่นเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะ โหเสียงปืนสนั่นห้อง เกมนี้ปืนค่อนข้างโกงนะ ออกไปในทาง pay to win เลยแหละนะครับ ก็คือ ออกไปในทางแบบเราจ่ายเพื่อชนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าปืนที่เติมเงินส่วนใหญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ นะ เราเลือกที่โดดกันเลยดีกว่า ขอเมืองใหญ่ละกัน ก็ ถ้าตายก็อย่างที่บอกนะว่าอย่าว่ากันเลย <laughs> เพราะดูแต่ละคนแล้วเนี่ยน่าจะเล่นกันเก่งพอสมควรเลยแหละ โอ้โหดูเขาจับจองพื้นที่กันแล้วอ่ะ เราไปฝั่งนู้นดีกว่า แป๊บเดียวยิงกันแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมก็ลงบ้านหลังนี้แหละ มา กระโดด ขอปืนสไนหน่อย เราจะซุ่มยิงจากระยะไกล โอเค โอ้ยกเลิกไม่ได้ด้วยนะถ้ากดค้างแล้วอะ
เปลี่ยนกระสุน
เปลี่ยนกระสุนก่อน เหมือนได้ยินเสียงปืนจากฝั่งนู้นอะ โอเค ไป เดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งหนึ่ง รู้สึกว่าบ้านตรงหน้าผมนี่น่าจะมีคนนะ ตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ย ได้ยินเสียงปืนละ น่าจะอยู่บ้านหลังใหญ่นี่แหละ ดาวสามารถใช้ ซื้อของได้นะครับ ดาวตรงนี้ นี่
เครื่องบินกำลังจะมา ระวังบนท้องฟ้า
ขอเปลี่ยนเป็น M4 กระเป๋าเลเวล3 เจอแล้วเจอคนแล้ว อ้าว
เปลี่ยนกระสุน
เมื่อกี้เหมือนเจอคนแหละ คนโดดร่มลงมา นั่นไงเจอแล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยได้ยินเสียงปืนแถวเนี้ยที่ผมส่องไปอ่ะ นี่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 เจอแล้ว หนึ่งนัด โอ้โห ไม่ตายอ่ะ ออกมา ขอยิงอีกนัดนึง หายไปละ
เปลี่ยนกระสุน
ฝั่งนู้นมีใครไหม มีอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง โอ้ตายเลยคนนั้นน่ะ
ระวัง
เรียบร้อยน็อกหนึ่งเดี๋ยว
บาดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
ใครวิ่งมา นี่แน่ เสร็จไปเลยหนึ่งศพ
เปลี่ยนกระสุน
สองศพแล้ว
โซนมืดเริ่มบีบตัวแล้ว
โซนมืดเหรอ อ๋อ นี่นี่นี่เราอยู่ในวงอยู่ โซนมืดก็คือวงนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ คนวิ่งผ่าน โอเค ไป
เครื่องบินกำลังจะมา ระวังบนท้องฟ้า
เนี่ย เสียงปืนได้ยินอยู่ เราอ้อมไปดีไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ ยังอยู่ในวงอยู่นะ อยู่ในมินิซิตี้นะครับ ไปเราอ้อมไป เจอแล้ว นั่นไง เมื่อกี้เอ็นอยู่แวบๆ มีไงเจอแล้วสไนมายิง นี่แน่เรียบร้อยเดี๋ยว ตกใจหมด
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสามแล้วเรายิงไปสามแล้ว บอกเลยถ้าอยู่นิ่งๆนี่โดนแน่นอน อ๋อมี P90 ด้วยนะ โอเค ซื้อของกับพ่อค้าไงอ่ะอ๋อนี่ไงมันจะมีปุ่มซื้อของให้อยู่นี่ตรงนี้ ซื้อเกราะระดับ3ซื้อหมวกระดับ3ซื้อชุดเครื่องมือช่าง AirDrop ซื้อหมดอ่ะ อ๋อโอเค AirDrop ไม่เอาก็ได้ เอาเกราะก็ได้โอเค ซื้อเกราะ ซื้อหมวก ซื้อ AirDrop โอเคได้ละ AirDrop AirDrop AirDrop
ระวังมังกรดำโบราณที่อยู่เหนือหัว
อุปกรณ์ นี่ไง อ๋อถ้าเราซื้อ AirDrop เราก็จะได้ปืนที่เรามีในคลังนะครับ ถือว่าดีถือว่าดี
กำลังจะมาระวังบนท้องฟ้า
ไปเดินทางต่อ ตอนนี้ผมอยู่ขอบวงนะครับนี่เห็นไหมอยู่ในแผนที่เล็กมันจะมีวงขาวๆเป็นเส้นๆเล็กๆอยู่อะ ตอนนี้เราอยู่ขอบวง ฝั่งด้านขวา เสียงอะไรอะ มีรถได้ขับด้วยรถสปอร์ต ลองดูกันดีกว่า นี่คืออะไรอะ อุ๊ย ดาวตก นี่ เอ หาคนยิงหน่อยดีกว่า
ระวังมังกรดำโบราณที่อยู่เหนือหัว
เอ๊ะ ได้ยินเสียงฝั่งขวานี้เหมือนเสียงปืนเลย
ระวัง โซนปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
นี่ไง นี่ไง ขึ้นบนแผนที่มีเสียงปืน น่าจะบ้านสีส้มด้านหน้านี่แหละ นี่เจอแล้ว เหมือนจะเจอแล้วนะ
โซนมืดเริ่มบีบตัวแล้ว
อุ้ยผมไม่มีสโคปอะ โหซวย ไม่เป็นไรศูนย์หยาบก็ได้ นี่แน่ ไม่โดน เขาเข้าบ้านนี้ไปแล้วอ่ะ
ทำเครื่องหมายสถานที่
เครื่องบินกำลังจะมาระวังบนท้องฟ้า
โอ้ถือสไนนี้ไม่มีกล้องอ่ะ <laughs> ตอนเล่นใน PVP มันมีกล้องนะแต่พอมาเล่นตรงนี้ไม่มีกล้องเฉยเลย แถวนี้มีคนไหมเอ่ย ล่าสุดอยู่บ้านหลังนี้เนาะน่าจะออกไปแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนยิงหลัง
โอ้เจ็บจัง
เรียบร้อย ไม่โดน
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เป็นไง โดนละ
เปลี่ยนกระสุน
โดนยิงหลัง เกือบตายขอยา เก็บพื้นที่ไม่พอ เฮ้ยเขายิงกัน ต้องแอบ เฮ้ยด้านขวา
Quadra kill
บังอาจ
เปลี่ยนกระสุน
เมื่อกี้มาจากด้านซ้ายบอกด้านขวา ไปไหนแล้ววะ อุ๊ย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 เขายิงผมอะ แต่ไม่เห็นตัว ขอดื่มน้ำอัดลมไว้ก่อน
ระวังมังกรดำโบราณที่อยู่เหนือ
โอเค ผมขึ้นไปฝั่งนี้ดีกว่านะอยู่บนที่สูงเข้าไว้
ทำเครื่องหมายสถานที่
เฮ้ย ทางซ้าย อะไรอะไรอะไร
เปลี่ยนกระสุน
โอ้โหฝีมือ บอกเลยเกมนี้ถ้ามีปืนแบบอย่างเงี้ยที่ผมถืออยู่ตอนเนี้ย คือ ค่อนข้างโกงนะครับปืนเนี้ยเป็นปืนแบบ อย่างที่บอกนะปืนเติมอ่ะ อันนี้ผมมีเพราะว่า เขาแจกนะครับแจกให้3วัน อยู่ตรงไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งเนี้ย ถือปืนกลไว้ เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
มีคนยิงกันอยู่ กำลังเปลี่ยนกระสุน
เรียบร้อย ได้ยินมาจากด้านหลังตรงเนี้ย ใครยิงกัน อยู่ไหนอยู่ไหน เข้าบวกเลยดีกว่า ตายไม่เป็นไรช่างมัน อยู่ในบ้านหลังนี้นี่ ก็บอกนี้มีไอ้นั่นไหม เขาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
ปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
ก็บอกนี้มีกล้องให้ โอเคเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ
โซนมืดเริ่มบีบตัวแล้ว
เดี๋ยวรอยิงคนนี้ก่อนดีกว่า กระโดดลงไปยิงได้ไหม อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปยิงเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยโซนมืด เข้าวงดีกว่า เข้าวงแล้วครับ ตายไปตายไป ใช้ยา ใช้ยา6 วิ ใช้ยาเรียบร้อย เรียบร้อยเราได้
เปลี่ยนกระสุน
โอเคเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ผมก็ลืมดูวงนะ ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ดูว่าถ้าเราอยู่นอกวงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> นะครับ เรียบร้อยเลย อยู่นอกโซนอันตรายนะ ก็ได้ที่3นะครับ ไม่เป็นไรนะ ออกจากสนามรบ โอเคได้ ไต่แรง สังหารไป7ตัว เรียบร้อยเรียบร้อย กดต่อไป ดำเนินการต่อ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับMINI WORLD Royale นะครับโหมดโดดร่ม ก็คือให้เราโดดลงไปยิงกับเขาได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบ ลงไปเก็บอาวุธนะครับ แล้วก็เก็บดาวไปซื้อของกับพ่อค้านะที่อยู่ ตามแบบต่างๆนะครับ ก็ถ้าเราซื้อของเนี่ยเราสามารถซื้อ AirDrop นะครับ ซึ่งใน AirDrop เนี่ยก็จะเป็นปืนที่อยู่ในคลังหรือว่าในกระเป๋าของเรานะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะ เนี่ยปืนตัวเนี้ยโกงมากนะครับ ผมได้มานะเขาแจกให้นะครับ ก็นำมาเล่นดู โอ้โห ปืนนิ่งมากแล้วก็โกงมากด้วยนะครับ นะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ